เริ่ม
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาไม่ เอาไม่นะ
ไม่ได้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 
เดี๋ยวจะพูดแล้วนะ
โบรแต่ตรงนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันนะมันเป็นอะ
แบบน่าคุ้งอ่ะ เธออยู่ไหนอ่ะน่าคุ้ง
มันเข้าหอแบบไม่ได้เลย
bro มินดี้เธอดูหน้าจอแล้วมั้ย
อะไรเธอดูฉันเต็มเต็มตาเลย
โอเคโอเค bro เราดูเธอได้เธอเป็นนักล่า
แอบใช่ไหม
เมื่อกี้เหรอ แบบมันไม่เต็มท้องเลยนะ
เธอควรที่จะคราฟอาวุธก่อนนะมินดี้
หยุด ไม่ต้องมาควร
ไม่แต่ถ้าเธอเก่งแล้วที่เธอทำใจได้ ดี
เจอแล้ว
แบบ เธอเก่ง จะนั่งแบบ
เฮ้ยหัวเราะอะไร
โอ้โอ้
ไม่เราต้องมาทำใจต้องสละเรือเพราะว่า
โอ้โอ้
อ๋อ อ๋อ
มา
เราต้องสละเรือเพราะว่า เออ เราต้องสละเรือเพราะว่ามันวิเคราะห์มาแล้วไงว่า ทำทำอะไร
โอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้เฮ้ย
เธอขาดเหรอ
เฮ้ย เออชีช
เลือดเธอเหลือครึ่งนึงอะ
อันนี้คราวนี้จะมี cooldown นะ เมื่อ3 นาทีเธอสามารถวาร์ปมาหาเราได้เข้าใจ
อะไรพูดอะไร พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
โอเค เราต้องเตรียมพร้อมอ่ะ
แล้วคงโกงอะ
ก็คืออีก1 นาทีนะทุกคน มินดี้สามารถ respawn ได้แล้วก็วาร์ปมาหาเรา
มันแบบ 5-6 พันเนี่ยเหรอ ตังค์จะต้องมี10
สปอนแล้วนะ
ซึ่งตอนนี้เธอกด respawn ไปเลยแต่ว่าเรายังไม่รับ TPA เธอนะ
ยกเว้นว่าเขามา
เธอต้องรอให้เวลาหมดก่อน
แต่ว่าคง
ซึ่งทุกคนเราคิดว่าตอนนี้ที่
อยากเป็นสตรีว่าเป็นยังไงอ่ะ
ลาวาลาวาที่กิน
เฮ้ย
ไม่อยากเป็นคนเนี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า
แล้วเขามันเปลี่ยนยังไง
ใกล้1 นาทีแล้ว ไม่ทันอ่ะไม่ทัน
เขาบอก
นี่เรา TPA มาหาเราเลย
เราเตรียม
เอ้ยอย่าเพิ่ง
slash t เดี๋ยวนะ TPA
เราได้ทำแล้วเราพอใจเราก็จะทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆถูกป่ะ
net คราวนี้ไม่ได้ไม่ได้ ไปต่อ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไม่เธอเตรียมพร้อมแล้ว
ไม่ได้รีบวิ่งมาสิ
เธอเตรียมพร้อมแล้วอีก เดี๋ยวคงโกงอ่ะรู้ไหมทำไม
อ๋อไม่ได้ถ้าเกิด
ก็เดี๋ยวคงเตรียมพร้อมแล้วแล้วก็วิ่งเลยอ่ะ
ดูเลือดแล้วก่อนบัส มินดี้เธอน่าจะเก็บ item เพื่อที่จะตามล่าเรานะ
เยอะ item ที่จะตามล่าเลยมันไม่ได้ตามล่าเธอใช่ไหม
โอเค
เฮ้ย
เราควรสร้าง crafting table เธอลงไปทำไมมันไม่มีอะไร ไม่มินดี้เธอต้องขึ้นมา แล้วก็พยายามเอาไม้ แล้วก็ตอนนี้คือเวลาเตรียมพร้อมของเธอ
เฮ้ย เธอสอนฉันไม่ได้
โอเคทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ที่เราจะทำก็คืออย่างแรก ครับดาบหินแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามไปหาข้าว <coughs> นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเราเล่น Minecraft นะทุกคนเราเคยเล่นละ โอเค
อยากเปลี่ยนอวตาร
ไปไหนก็ละ มาถึง5 นาทีเราต้องโชว์ coordinate ของเราว่าเราอยู่ไหนเข้าใจไหมดิ โอเคใกล้ถึง5 นาทีแล้ว นี่ไง ดูตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงเนี้ย776
เมี่ยง
ตอนนี้เธออยู่ที่76หรอ
75
เธออยู่ที่นี้ตอนนี้เราอยู่ที่77666เรารีบมาตามล่าเรานะก็คือเนี้ย
เฮ้ยหยุด
ที่ว่าไกลอะโอเค
กดออกไงเนี่ย
กด F3 เราใกล้ตายแล้วว่าเราไม่ว่ายังไงเราห้ามตายเราเหลือเลือดอยู่นิดนึงอะ
อาจจะเอา
ทำเหตุได้ปะ
เหนือจากอีแพะ
ถ้าเกิดเราเผลอตายอะ จะน่ากลัวมากเลย
แกะ
โอเคเดี๋ยวเราต้องหา hunger เราก็ใกล้หมดแล้วอะ เออ เราจะตายข้างนอก ไม่ได้ เราต้องหาข้าวกิน ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนตอนนี้เราใกล้ hunger หมดแล้วแล้วเราก็จะตายซึ่งถ้าเกิดเราตายมันที่จะชนะเลย <sighs> ทำยังไงดีเนี่ย
มันมีดาบ
เราไม่ได้จะมีดาบไม้เรามีดาบหินแต่ตอนนี้เธอเลือดเยอะกว่าเรา
ฮะ
เดี๋ยว Y level เรา
อะไร
700
นี่น้องคุงเธออยู่ไหนอะ
เฮ้ยวัว
เฮ้ย เจอละ ฉันเจอละเจอหลักฐาน
ไม่ เธอเห็นหัวเราเหรอ
ฉันได้ขึ้นมาอยู่ แถวแถวเนี้ยตอนนั้นฉันเจอ
เธอเจอเหรอน่า
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ เดี๋ยวคงหยุดหนี
ดูก่อนมันได้อยู่แถวๆนี้หรือเปล่า โปรมันได้เธออยู่แถวๆนี้หรือเปล่า โอ้โอ มันได้อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
คราฟได้แค่นี้เหรอ
มัน
อ๋อ
ดี้ไม่อยู่มันดี้ไม่อยู่แต่ว่า เราต้องคลัชฮะ
ทำไมมันแบบขาได้แค่นี้
เพราะเธอไม่มีหินไงมันดี้ <laughs> โอเคเราวิ่งกลับมาวิ่งได้แล้วซึ่งดีมากเลย
เฮ้ย
อะไรมินดี้ bro เธอวิ่งได้ <laughs> อะไร
ทำไมเธอกินนะ
<laughs> เราห้ามกินเนื้อเหรอ ตอนนี้มินดี้อยู่ไหนนะ
เนี่ย เดี๋ยวคงเจอกันได้ไหมอ่ะ
มินดี้เรา Y level เรา
เฮ้ยเจอละ
Rose capping เธอไม่เจอเราหรอก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะคาบขวาน
ไม่รู้ ไม่ถูก
<laughs> มินดี้แพนิคอยู่ตอนนี้
เฮ้ยนะ
โอ้ เดี๋ยวเราจะเก็บไม้ให้ได้เยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวที่ต่อไป
Yes ก่อนที่เราจะเจอนะคุงเราก็ต้องเตรียมพร้อมนะ
เดี๋ยวเราคิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปที่ถ้ำมันไปหาไอรอน
เราจะถอด
แล้วตอนนี้เราไม่อยากให้เมนดี้อยู่
ไร
เจอเราจริงๆ ก็เดี๋ยวจะเก็บไม้เยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวไปหาถ้ำหาไอรอนกัน ก็คือเราต้องเข้าถ้ำนี่อีก2 นาทีเธอสามารถดูได้
ไม่นะคุง
อีก อันนี้เป็นถ้ำดีปะ ถ้ำนี้มันมีคนอยู่แล้วอะ แต่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวไปหาถ้ำอันอื่นดีกว่า ดิ นี่ Y level เราดู
อะไร เนี่ย
เดี๋ยวเธอน่าจะเตรียมหาแล้วนะ
ยุน
ตอนนี้เราอยู่ใกล้กันนะรู้ปะ
ยา ยา พูดอะไรอ่ะ
ก็ได้ Bro ดิ what the heck โอเค ตอนนี้เราไม่ค่อยอยู่ไกลจากมินดี้แต่เราคิดว่าเดี๋ยวเราต้องไปไกลกว่านี้หน่อย
ฮะ ไหนอะ
โอ้เธอไม่ดู Y level เราเลยเหรอ
ไวเลยว่ามันมีหลายอันน่ะไวเลย
คือมันอยู่ใกล้ๆอะเราอยู่ใกล้ๆอันเนี้ยไอเลขอันแรกอะ
รู้ละรู้ละเห็นละ
bro what the heck โอเค เดี๋ยวเราคิดว่าเราต้องไปหาถ้ำแต่ว่า ตอนนี้ ออมดี้เธอได้อัปเกรดอันแรกของเธอ ก็คือหลังจากเราฆ่าเธอจะสามารถ TPA มาหาเราได้เลยเข้าใจ
หยุด พูดอะไรพูดอะไร
นั่นก็คืออัปเกรดของเธอ
พูดอะไร
วัว ก็นักล่าจะมีอัปเกรดไงก็คืออัปเกรดก็คือสมมติเธอตายเธอเกิดใหม่มาหาเราได้เลยเข้าใจ โอเค ได้ฆ่าวัว เพื่อได้หนัง แล้วก็เดี๋ยวเอาหนังไปคราฟชุดเกราะ
เราคงจะมีชุดเกิดแล้วเราก็จะแพ้
อู้ คราวนี้เราก็ได้ชุดเกราะอันแรกของเราแล้ว
ฮะเธอมีแล้วเหรอ
โรมันดิลิจิตเล่นมันครับปกติเถอะ
ก็จะซื้อวัวมาเยอะกว่านี้
โอเค ท่านผู้ชมทุกคน เดี๋ยวเราจะพยายามขุดเพื่อได้หินเยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวแผนต่อไปของเราก็คือ craft furnace นะทุกคน แล้วก็ทำอาหาร แล้วก็หลังจากนั้นก็ออกไปหาถ้ำซึ่งไม่ได้นี่คือ y level เราดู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  เราไม่ได้เธอเห็นเปล่า ดีดูตรงนี้ เราเตรียมล่าเรายัง เมื่อเธอบอกว่าเตรียมล่าเราแล้ว เธอพูดนะ แล้วเดี๋ยวเราจะโชว์ y level เราเข้าใจ
เออเออ
โรมันก็ง่ายนิดเดียวก็แค่เลขเราเยอะกว่าเธอก็ต้องไป พร้อมยัง พร้อมจะตามหาเรายัง
พร้อมแล้ว
คราวนี้ดูนะ ตอนนี้เธออยู่ที่300เราอยู่ที่450 เธอเดินตรงไป
300 300ไหน
เลขเธอจะเพิ่มขึ้น
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เนี่ย
7,300 7,450 ตอนนี้เราอยู่ที่450 เธอต้องไป กด F3 เพื่อหยุดได้นะ
เร็ว
เราอยู่ที่
เร็ว
450 โอเค ไม่ได้การแล้วทุกคน
ไม่ได้การนะ
เดี๋ยวเราจะครับ
เฮ้ยอีกแล้ว
โทษครับ
ได้เลยใช่
อยู่ไกลอยู่นะ
โอ้ เพิ่มเพิ่ม
นี่ไง coordinates
เพิ่มเพิ่ม เฮ้ยหยุด เจอแล้ว
เรือเราหาย
โอเคหยุดก่อน
โอเคทุกคน
400หนาวอยู่
เดี๋ยวเรารีบเก็บอาหารให้เยอะเท่าจะทำได้แล้วก็
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวครูอย่าไม่เอา
เดี๋ยวเราจะรีบวิ่ง
อย่าทำอย่า
นี่ดูดิดูดิดูไอ้ตรง y level อะ เราอยู่450เธออยู่464
อะ
อ๋อเราอยู่447อะ เราอยู่แถวๆนี้
เฮ้ยนะครู
โอ้โอ้ ได้อาหาร2อันแล้ว
เอา
เราอยู่ตรงริมแม่น้ำอ่ะมันดิ ดูดิ โอเคมันดิเราคิดว่าเธอหลงแล้วละ
เธอหลง
เราอยู่ตรง400 <coughs> โรนี้มันเกินแล้ว <laughs> หรือจิตเราไม่รู้ว่าเธอจะตามหาเราในคลิปนี้หรือเปล่าเนี่ย
เจนนี่เจ็ดเลย เนอะ
ไม่มันดีเรากลางไม่ให้เธอ เออนี่กลายเป็นเธอสามารถ TP มาหาเราได้นะ
โอ้ยหยุดไหมอ่ะ
เธอจะ TP มาหาเราเปล่า แต่มี cooldown อยู่5 นาทีเอาป่ะ
เนี่ย
เอาเปล่า
เออ
โอเคเธอจะ TP มาหาเราแน่นะ
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
โอเคโอเคกด ดูข้างหลัง
ไม่หยุดไม่อย่าพึ่ง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะรีบไป นี่เราสามารถ respawn ได้แล้วนะ
ไม่
อ๋อมี cooldown อยู่20เธอกด TPA มาหาเรามาแล้ว
ไม่เล่นนะ
เอาเราไม่ได้เธอกด TPA มาหาเราเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราต้องหาทำ แค่นี้เรชชิ่งอะเหรอ
ก็ฉันเดินเหนื่อยแล้วสุดท้ายเธอก็ฆ่าเราอ่ะมันเหนื่อยแค่ไหนอ่ะ
bro เธอต้องเก่งกว่านี้ มา TP มาหาเราเลย TPA มาหาเราเลย TPA เดี๋ยวนะ โอเคมินดี้พร้อมยัง
ไม่นะคุณอย่าพึ่ง อย่าเพิ่ง
เราไม่เห็นเธอแล้วว่ามินดี้
นะ
เธอง่ายเกินไปแล้วอะ
ไม่นะไม่นะคุณหนีนะคุณอยากให้มันสนุกไหม
ถ้าเราอยากให้มันสนุกเธอต้องขับเรือ
เธอก็รอหน่อยสิ อีโง่
ก็ได้ก็ได้
เนี่ยฉันก็เหนื่อยเนี่ยแล้วเธอก็อยู่ไหนไม่รู้สุดท้ายฉันเจอเธอเธอก็ฆ่าเราอะโง่
ก็ได้ก็ได้มินดี้เรากลับมาแล้วเรากลับ มามินดี้มินดี้มาหาเรา มาตรงบกมาตรงบก
เธอจะโจมตีเรา
มาตรงบกไม่หรอกคราวนี้เราให้เธอโจมตีเลย
หยุด เธอมีดาบ
อ่ะเธอโจมตีเลย โจมตีดิ <laughs> ตาเราบ้าง
เอ้ย
มินดี้เราจะยอมแพ้หรือเปล่า
เออยอม
Yes ทุกคนเราชนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนอยากได้คลิปเพิ่มแบบนี้ บ๊ายบาย